สวัสดีครับเพื่อนๆได้ยินไหมครับ วันนี้นะครับเรามาทานข้าว นี่ครับทำข้าวนี้เพื่อนๆรู้ไหมว่าปัจจุบันนี้นะฮะทั้งคนไทยทั้งคนญี่ปุ่นเนี่ยขาดแคลเซียมกันเสร็จแล้วการกินแคลเซียมเนี่ยเรานึกว่ากินนมแล้วจะมีแคลเซียมเพิ่มขึ้นแต่จริงๆแล้วการกินนมเนี่ยไม่ได้เพิ่มแคลเซียมนะในนมมีแคลเซียมเยอะแต่ในร่างกายเราดูดซึมได้น้อยวิธีการดูดซึมแคลเซียมให้ดีคืออะไรครับ <coughs> วิธีการดูดซึมแคลเซียมให้ดีก็คือการ เพื่อนๆในนี้มีอะไรนะฮะ คำตอบคือนะฮะ เราต้องกินนม พร้อมกับ แมกนีเซียม นะฮะแคลเซียมจะดูดซึมไม่ได้นะฮะจากผลวิจัยมานะฮะถึงบอกว่าเฮ้ยคนที่เป็นคนยุโรปนะฮะกินนมทุกวันกินนมทุกวันแต่เป็นโรคกระดูกพรุนโดยเฉพาะสุภาพสตรีผู้หญิงนะที่ อายุเนี่ยนะฮะ <coughs> อายุเกิน50นะฮะเริ่มกระดูกพรุนกระดูกกร่อนนะบอกว่านะฮะ เป็นโรคนี้บ่อยมากเราจะรู้ตัวตอนที่นะฮะตอนที่ล้มไปแล้วพอเราล้มแล้วเนี่ยกระดูกหักเนี่ยเราจะกลับคืนมาได้ยากแล้วรู้ไหมครับวิธีการกินแคลเซียมนะฮะ แล้ว กินแคลเซียมแล้วมันเปลี่ยนเป็นกระดูกได้คืออะไรเพื่อนๆในนี้คิดว่าคืออะไรคิดว่าในนี้คืออะไร เคยรู้ไหมครับ วันนี้มีเคล็ดลับจะเล่าให้ฟังนะฮะคำตอบคืออะไรพี่ลองเดาดูมันคืออะไร ฮะกินนมอย่างเดียวไม่พอต้องกินอีกอันหนึ่งซึ่งจะบวกกับทำให้แคลเซียมเพิ่มขึ้นได้มันคือตัวนี้ครับ ตัวนี้งงไหมฮะนี่คืออะไร งงไหมฮะคำตอบคือ นี่ครับงาดำนั่นเองเพื่อนๆงาดำเนี่ยแหละฮะคือตัวที่นะฮะ เพิ่ม นะฮะมีแคลเซียมอย่างเดียวไม่พอนี่คือแมกนีเซียมนะฮะ สามารถเสริมสร้างทำให้ แคลเซียมเนี่ยเข้าไปอยู่ในกระดูกแล้วเปลี่ยนเป็นกระดูกได้ครับ โอเคนี่คือเคล็ดลับแล้วเพื่อนๆมีอะไรจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีนะครับตอนนี้เดี๋ยวขอทานข้าวต่อนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ